ตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงาน เงาปีศาจจงโชคดี
3 2 1ไป
ไป ไป ครับไป เก้าเก้ากับเก้าเด้อ
เงาปีศาจนะครับ
มองให้ปล่อยแห้งแห้ง
เบิ่งว่า พ่อโจพ่อสู่ได้ซ้ำใจนะครับไปหลายเกี่ยวนะครับที่เกี่ยวกับเจ็ดพันสุดท้าย
เดี๋ยวหาหมอหอมก่อนนะครับ
ว่านี่7-8 รอบ กับที่นี่ย้อนทาง ว่าหมู่บ้านไม่นึงนะ
โอ้ตรงคอ โค้งสวยงามมาก
โค้งโค้งแนวไหนโค้งเขาควัน
โค้งข้าโค้งแม่
ไปบางควันแล้ว แต่อันตรายกับเขาควัน ก็บางควันอยู่เด้อ
เออ นั่งเก็บมะม่วงนะครับ
บนกระลาลงมาเด้อใส่คุณก้วนลงมาเด้อ
พี่หางพี่ พี่หางพี่ เจอแล้วเจอ
พี่เด้อพี่เด้อ
พี่อยู่ใต้ควนใต้ควน
ใต้ควัน
ใต้ควนลงมาพี่ ที่เขาควันขาวไงนี่
ตรงเร็ว
มันต่ำนี่
นี่ใต้ควนลงมา
เออราคานี่เบบี แม่นป่ะไอ้ มันบ่ได้ล่ำอยู่ก็มองเลยมันล่ำขึ้นเด้น่ะ
นี่มันอยู่ใต้ควนปุ่มพี่
ใต้ควนลงมาเลยไกลได้แล้วไกลได้
พี่ปุ่มนี้พี่ของมันแบบอยู่
ลงมาใต้ควนแล้ว
งามคน สูงสูง ไปด่วนๆอยู่ไปได้แล้วฮะนี่
เสื้อนี่เมื่อกี้นี่
150แล้ว
เห็นเหลี่ยมแคบไปเดียว
ไป50ประเทศ
หมุนได้โยกเบา
เห็นเหลี่ยม
นั่นเบา
ๆเอาระดับเด้อระดับอย่างเดียว
อยู่ข้างควันนี่ นั่น เห็นบาทเหลี่ยมบาทเดียว
ใส่หัวตัวติดตัววน
เดี๋ยวพี่น้องจังมันจะมีเมฆขาวรองรับอยู่นะครับมันจะลงขวาลงขวาความมีขาวเลยนะครับ
เห็นบาทเหลี่ยมบาทเดียวพลิกแวบ
โอ้ยมันบ่ได้เต้าลงมันบ่ได้เต้าลงก็มองแค่
เดี๋ยวที่จะโทรพี่น้องจังเบิ่งนะครับพ่อไก่นะครับมันขวบไปเยี่ยมทางใต้ดอนน้อยๆเด้อนะครับ
มันบ่มัน 180 เราย่านหยังอยู่นี่
ได้ใส่เอ็น
เออ
ในหางที่ทางที่มัน
ได้ใส่อ่ะ
180 เลยนี่
ลงครับ
นั่น
พุ่น ว่าโอ้ยก็เลยได้เงี้ยจังนี่
175ผ่านครับ
175แล้ว
พุ่น180แล้ว ย่านหยังกินไฟบนเครื่องฝ่ายอยู่
มันจะอยู่เหนือผักขาวนะครับ
มันหน่อยนะ
มันจังว่าเปลี่ยนเหล็กมันล่ำมึง
ลงมาเขาผักขาวนะครับขาว
เปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนเหล็ก
มันลอยได้มัน
ที่เป็นขาวบางๆนะครับ
มันเต่ามันเต่าเดี๋ยวมัน
ขาวได้ครับ
มันเต้าขึ้น
เต่า
เพราะว่า
เยอะล่ะ
มันเต่าเต่า
ขาวบางๆเป็นกลางที่อยู่ใต้
เออมันเต้าขึ้นอยู่
หมู่บ้านมันก็เต่าเดี๋ยวนี้
ก้นน้ำนะครับลง
จะลงเข้าไปแล้วนะครับ
200ผ่านไป
ดูนะครับมันจะทับขึ้นมาอีกนะครับตามมาเบิ่งเลยนะครับ
200 พัน
มันจะเป็นช่อง ตั้งใต้ดอนมันคือพวกน้ำตาลเนี่ยครับกล้องได้ดี
กำลังถอยไปก่อน มาไปเลย
ครับผมนี่นะครับเหลี่ยมมันจะมีขาวอีกพักหนึ่งที่มันรองรับนะครับที่มันอยู่หลังก้อนน้ำดำนะครับ
ครับมันจะเป็นหัวขาวหัวใหญ่ๆนะครับมันจะเลาะริมทางขวานะครับ ของขาวหัวใหญ่ๆนะครับตอนนี้ได้230นะครับอีก70ไหวบ่ครับเบิ่งครับ ครับเบิ่งกันนะครับ
โอ้
ให้ความสนใจด้วยนะครับมันเบียดมากมันจังสบายๆกันนะครับการเบิ้ง
ครับดำสองก้อนก้อนทั้งซ้ายก้อนใหญ่นั่นหางเบียดขวานะครับ ครับลงมาตามช่องเลยนะครับให้ความสนใจนำ
300ถอย
ครับเลขที่พี่น้องคุยกันนั่นละตอนนี้กำลังได้260ครับเบิ่งกันไป เคลื่อนตัวมันเป็นเส้นทางเข้าสองเส้นนะครับผ่านเส้นแรกเคลื่อนตัวเข้าเส้นที่สอง70ผ่านไปแล้วก็ทีนี้เส้นที่สามครับเส้นท้ายก้อนมันจะเป็นเส้นทึบๆนะครับ ครับให้ความสนใจมากๆกำลังได้80ตื้อปลายไพ่ครับขึ้นไปนะครับ ยังทำเวลานะครับตามลงมา
จึง
เติม290
290นะครับ
290ครับ
เยอะ290